ทางสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เพิ่นได้นำส้มเขียวหวานสายพันธุ์นะคะ สายน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ นำมาจำหน่ายให้ผู้บริโภคในจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อที่จะซ่อยเหลือเรื่องของสมาชิก และก็เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายสินค้าเกษตรระหว่างขบวนการสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งกันนะคะ โดยทางนางวิไล ยูฮันเซนนะคะ สหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับขบวนการสหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดบุรีรัมย์ เพิ่นก็ได้จัดกิจกรรมเชื่อมโยง และก็กระจายผลผลิตส้มสายน้ำผึ้งนะคะ จากสหกรณ์การเกษตรจอมทอง จำกัด จังหวัดเชียงใหม่ ที่เป็นแหล่งปลูกสายน้ำผึ้งนะคะ ส้มสายน้ำผึ้งที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของประเทศไทย เพิ่นเอามากระจายสู่ผู้บริโภคในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งในเทื่อนี้ก็ขนส่งและก็กระจายสู่ผู้บริโภค 3 จังหวัดนะคะ 3 จังหวัดในหม่องนี้ก็คือว่ามีทางนครราชสีมา บุรีรัมย์ และก็สุรินทร์นะคะ รวมปริมาณกะประมาณ 3 ตัน มูลค่า 16,800 บาท เพื่อที่จะซ่อยกระจายผลผลิตทางการเกษตรของสมาชิก ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สหกรณ์กลุ่มเกษตรกร สามารถที่จะเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าสู่ผู้บริโภคโดยตรง และกะทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนและกะขับเคลื่อนการเชื่อมโยงเครือข่ายให้เข้มแข็งแก่ขบวนการสหกรณ์ เพื่อที่จะเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าของสหกรณ์ที่มีคุณภาพ ราคาถูก และก็ลดค่าครองชีพแก่สมาชิกสหกรณ์ และก็ประชาชนทั่วไปค่ะ ได้บริโภคสินค้าสหกรณ์ที่มีคุณภาพ ทั้งยังได้อุดหนุนนะคะ ผลผลิตของเกษตรกรไทย ซ่อยให้สมาชิกค่ะ มีรายได้จากการขายสินค้าเกษตร ผ่านการบริหารจัดการโดยกระบวนการสหกรณ์นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลผลิตทางภาคเหนือนะคะ
ค่ะ
สู่ภาคอีสานนั่นเองค่ะ